ครูไพบูลย์ฟาดกลับยับ หลังถูกเมียเก่าแฉ เมียใหม่ตีลูกชาย หลังจากเป็นเรื่องราวฟ้องร้องกันมาสักพักสำหรับเอมิราชนวิรันวานิชกับอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือน เกี่ยวกับการฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตร และอุปการะเลี้ยงดูเดือนละ 10,000 บาท ตั้งแต่วันนี้จนบุตรบรรลุนิติภาวะ ต่อมาทำเอาชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่น หลังจากที่เอมิราชนวิรันวานิชได้โพสต์ระบุข้อความว่า เพิ่งมีเวลาอ่านคำอุทธรณ์และคือเขียนคำอุทธรณ์ว่า เอให้ลูกเรียกปู่ว่าพ่อ เอาคนอื่นมาแทนที่พ่อ ตัวเองไม่เคยให้ลูกเรียกภรรยาใหม่ว่าแม่เลย ให้เรียกพี่ เดี๋ยวนะคิดได้ไงก่อน เรียกพี่มาตั้งแต่แรกแล้วไหม ส่วนทางด้านครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาฟาดกลับเช่นกัน โดยได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับภรรยาคนใหม่ กระต่ายพรรณนิภาแบบหวานฉ่ำ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นคลั่งรักว่า หากวันนี้ฉันต้องรักใครอีกครั้ง คนร่วมทางขอเป็นเธอคนนั้นได้ไหมเอ่ย ให้เลือกกี่ครั้ง ก็ยังเลือกเธอเป็นคู่ชีวิต กระต่ายพรรณนิภา อีกทั้งยังได้โพสต์ข้อความแรงที่อ่านแล้วมีหน้าสั่นว่า คนโง่เท่านั้นที่เชื่อคนสร้างเรื่อง สร้างกระแสพูดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียว กล่าวหาคนอื่นเป็นนิด ไม่พูดไม่ใช่ว่าเราผิด คนที่พูดมากใช่ว่าจะจริง สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุล ยังใช้ได้เสมอ ปลอคันสูดีจริงเก่งจริงเซาเว่าฮอดกูติล่ะสิมีคนเบิ่งสูบอ